เดี๋ยวสายต่อไปต่อเนื่องเลยนะคะ ยังสายเยอะเลยค่ะคุณผู้ชมคุณหมอคะเดี๋ยวคุณธนนพนะคะ
ครับเชิญครับ
อายุ 80 ปีนะคะ บอกว่าผลข้างเคียงจากการรับประทานยาหลังผ่าตัดเส้นเลือดโป่งพอง สวัสดีค่ะ คุณตาธนนพ
สวัสดีครับ
มี
ค่ะ
ผมนายท่าน
อาการยังไงบ้างครับหลังกินยาเป็นยังไงบ้าง
ก็ การกินยาตอนนี้กินยาต้านเกล็ดเลือด แล้วก็มี กินยาส เตตินที่ ลดความดันโลหิตสูง และในเส้นเลือด สองอย่างครับ
แต่ไตตินมันลดไขมันไม่ใช่ลดความดัน
ครับ อ๋อลดไขมันใจครับครับ
แล้วผลข้างเคียงมันเป็นยังไงบ้าง
คือตอนนี้ก็ผลข้างเคียงรู้สึกขาพับมัน ชาชาหน่อย ข้างขวาเนี่ยเวลาลุกนั่งลุกจากเก้าอี้รู้สึกว่ามันชาชาหน่อย ก็พับ
แค่นั้นใช่ไหม ตรงนี้ใช่ไหมที่เป็นปัญหานะ
ครับ แล้วนอนไม่ค่อยหลับ
อ๋อโอเค
ค่ะ
ครับ
มันคนละเรื่องนะยาพวกนั้นไม่ทำให้เกี่ยวกับเรื่องนอนไม่นอนนะแต่ว่ายาสแตตินเนี่ย
ครับ
มันเป็นยาลดไขมันมันอาจจะมีปวดกล้ามเนื้อหน่อยเป็นตะคริวหน่อย
ครับ
แต่ถ้าที่ว่าที่ขอพับมันปวดนี่ ก็อาจจะเกิดจากการไม่ได้ออกกำลังกายอยู่ในท่าไหนนานๆนะ ก็ถ้านั่งนานๆก็ลุกขึ้นยืน
อ๋อครับ
เดินไหวไหมล่ะไปเดินหน่อย
ครับ เดินไหวครับแต่ว่าบางทีผมถ่ายนะมันรู้สึกว่ามันถ่ายยากหน่อยมันแข็งแล้วก็ ไอ้ท้องข้างขวานี่มันมีจุกๆนิดหนึ่ง
โอเคเพราะว่าคุณกินยาละลายริ่มเลือดมันก็กัดกระเพาะ
อืม
คุณก็ต้องกินยาลดกระเพาะยารักษาโรคกระเพาะหมอให้มาหรือเปล่า
อ๋อ ไม่ได้ให้
งั้นคุณจะต้องไปขอยาโรคกระเพาะกินด้วย
อ๋อมิลาซิที่ว่า ลดการหลั่งกรดใช่หรือเปล่า
ใช่ใช่ยาลดการหลั่งกรดนะ
แล้วกินก่อนยาลดเกล็ดเลือดนะกินก่อนอาหารใช่ไหมฮะ
ไม่เป็นไรคุณจะกินตอนไหนก็ได้กินไปเลยวันละ2-3 เวลาให้การดีขึ้นแล้วก็เหลือเฉพาะวันละ1 หรือ 2 เวลา
ค่ะ
อ๋ออ๋อได้กินหลังอาหารเหรอ
หลังอาหาร3 เวลาเลยก็ได้ ความจริงต้องกินก่อนแต่นี้
อ๋อ อ๋อต้องกินก่อนกินยาเกล็ดเลือดมันหลังอาหารทันที
มันอย่างนี้ดิ อย่างนี้ดิ ก็ไม่เป็นไรคุณก็อย่าไปซีเรียสเดี๋ยวมันก็เลยลืมเลยไม่ได้กิน <laughs> คุณก็รวบ
อ๋ออ๋อ
กรอบมันกินพร้อมกันไปให้หมดเลย จะได้ไม่ลืม
อ๋อ
ถ้าหลังอาหารอย่างนี้ใช่ไหมคะ
อ๋อแล้วขอถามอีกนิดหนึ่งคือยาต้านเกล็ดเลือดนี่นะหมอให้ตั้ง4 เดือนน่ะแล้วผมถ้ากินไปทุกวันทุกวันอย่างนี้จะมีผลเสียต่อร่างกายเป็นอะไรบ้าง
ต้านเกล็ดเลือด
ผลเสียมันก็คือมันจะทำให้เลือดหยุดช้าลงเวลามีแผล แล้วเวลาทำอะไรก็อย่าไปชนกระแทกเดี๋ยวเลือดมันออกในใต้ผิวหนังหรือในสมอง
อ๋อ อ๋อ
อืม
ต้องกินนะถ้าหมอให้กินเนี่ยมันจะทำให้
ครับแล้ว
เนี่ยคุณไปผ่าตัดอะไรมาเนี่ย
ผ่าตัดเส้นเลือดโป่งพอง
เส้นเลือดโป่งพองค่ะ
มันจะต้องกินเพราะว่าการผ่าตัดเส้นเลือดโป่งพองมันก็จะต้องบางทีเขาก็จะใส่
ครับ
พวกท่อ
ใช่ใช่
PVC เล็กๆเข้าไป
อืม
ไม่งั้นมันแตก
ใช่
ทีนี้ไอ้พอใส่ท่อนี้เข้าไปเนี่ย
ตัด
ถ้าคุณไม่กินยา ละลายริ่มเลือดเดี๋ยวเกล็ดเลือดมาเกาะเกาะเกาะเดี๋ยวมันก็เป็นก้อนเลือดแล้วมันไปอุดในสมองคุณก็เป็นพิการสมองอ่ะ
อันตราย
แล้วไปอุดที่หัวใจหัวใจหยุดเต้นนะคุณ
โอเค
ค่ะ
อ๋อ
ต้องกินไปตลอดชีวิต จนกว่าหมอบอกให้หยุด
ตลอดชีวิตเลยนะ
นี่ผมจะบอกความลับนะผมเนี่ยใส่สเตนมา4ตัวเนี่ยผมกินยาละลายริ่มเลือดมา8
อ๋อ
ปีแล้วทุกวันวันละเม็ดหนึ่ง
อืม
วันละเม็ด
ก็ต้องมี
ไม่
หนึ่งหลัง
วินัย
เห็นเป็นไรเลย
อาหารตอนเช้า
ผมก็ต้องกินเพราะว่าไม่กินเดี๋ยวหัวใจจะตีบอีกเพราะว่าใส่ ไอ้
อ๋อ
ตัวขยายเส้นเลือดเข้าไปในหัวใจผมเส้นเลือดนิดเดียวถ้าไม่กินนะเดี๋ยวมันริ่มเลือดมันอุดตันอีกเดี๋ยวตายซะก่อน
จ้า
โอเคครับขอบคุณ
นะโอเคนะหมอให้กินคุณกินไปเลย
ค่ะ
คุณอย่าไปกังวลอะไรเลยนะนี่ผมกินมา8
แล้วผมตอนนี้
ปีแล้วเนี่ยวันละเม็ดหนึ่งเนี่ย
อืมคุณธนนพ
โอ้นี่เหรอ
ลืมบ้างก็ไม่เป็นไรแต่ว่าต้องกินนะ
ต้องกินนะฮะทุกวันวันละเม็ดใช่หลังอาหารเช้า
ค่ะ
แล้วก็ถ้ามันแน่นท้องปวดท้องคุณก็กินยาโรคกระเพาะไป เพาะมันเลยถ้ายังไม่เบาตอนเย็นยังเป็นก็กินเย็นอีกเม็ดหนึ่งยาโรคกระเพาะนะ
ครับ
ค่ะ
ครับ
ไม่มีอันตรายไม่มีอันตรายอะไรนะ
อ๋อไม่มีอันตรายใช่ไหมแล้ว
ค่ะ
มันประโยชน์มันมากกว่าอันตรายเขาให้เรากินอ่ะ
ตอนนี้ไอ้ ด้าน ครับตอนนี้ผมไอ้ ขาเข่าข้างซ้ายรู้สึกว่ามันเป็นปื้น
เดี๋ยวต้องสรุปแล้วนะเนี่ยเดี๋ยวอีก
ข้าง
ใช่ค่ะ
3 นาทีมันจะหมดเวลาฉันแล้วนะเนี่ยคุณ
คุณธน
ครับ
พี่
นพนี่
ครับครับ
อายุ 80 ปีแล้วค่ะคุณหมอ
อ่ะ เอาอะไรสั้นๆอ่ะสั้นสุดท้ายเลย
คือ ข้างขวาหัวเข่านี่ตรงนี้มีจ้ำเหมือนกับไปชนอะไร บอกเพราะเป็นสีเขียวช้ำๆหน่อย
ถูกต้องเพ ราะว่าพอเรากินยาละลายริ่มเลือดมันกระแทกตรงไหนเลือดมันออกใต้ผิวหนังเลย
ออกง่าย
ไม่เป็นไรนะ
อ๋อแล้วเป็นอันตรายไหม
อย่าไปกระแทกแล้วกันเดี๋ยวมันก็ดูดซึมหายไป
อ๋อ
กินเป็นกี่วันละเป็นกี่วันละ
โอเค นี่เป็นมาตั้งแต่กรกฎาคม วันที่15กรกฎาคมตอนนี้ก็
ไม่ใช่ไอ้จ้ำเลือดกี่วันแล้ว
ครับ มาอ๋อจ้ำเลือดนี่เป็นมาไม่นานแต่ว่าผ่าตัดมาตั้งแต่เดือนกรกฎาคมจนถึงเวลานี้
คุณก็กินยาไปจำเป็นต้องกิน ผลดีมันดีกว่ามากกว่าผลเสียก็ต้องกินไป
ครับ
จ้า
แต่จ้ำเลือดนี่คุณต้องพยายามอย่าไปกระแทกอะไรนะ
ครับ
โอเคนะ
ครับครับ
ยิ่งถ้าล้มหัวฟาดพื้นแล้วสลบเลือดออกในสมองง่ายขึ้นเยอะเลยนะ อย่าพยายาม
โอเค
อย่าทำอะไรเร็วกระทบกระแทกอะไรเดี๋ยวเลือดมันออกในสมองในหัวใจในร่างกายเราได้เพราะเรากินยาละลายริ่มเลือดเลือดมันจะออกง่ายอย่างเมื่อเช้านี้ผมไปโดนตะปูตำนิดนึงนะโอ้โหตั้ง5
ครับ นี่
นาทียังไม่หยุดเลยเนี่ย
อืมค่ะ
เพราะกินยาละลายริ่มเลือดนะ
เหรอโอ้โห
ก็กดมันไว้เท่านั้นเองอะนะ
ครับ
เป็นกำลังใจ
ครับ
โอเคนะ
ให้นะคะ
ครับ
สู้ๆ
ค่ะ
ขอบพระคุณมากครับคุณหมอผมนั่งดูทีวีอยู่นี่แหละ
ยินดีครับ อย่าลืมดูทุกวันแล้วส่งแรงใจมาหน่อยนะน้องมี่เขามีกำลังใจมากนะคุณธนพส่งกำลังใจมาพวกเราดีใจครับ
ครับ ครับ
ค่ะอายุ 80
ขอบคุณครับ
ครับ
ปีแล้วนะคะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณมากครับคุณหมอ